ไม่ได้จะแห้งเนาะครับเนาะไม่ได้จะแห้งหมดเนาะครับเนาะพอเฮียผมแล้วครับ เป็นเม็ดสั่งหลังแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือว่ากลัว ตอนนี้ก็คือกลัวอยู่ กลัวว่าฝนจะตกนะครับ เออ ตอนนี้ก็ตากเข้าอยู่นะครับ ประเดี๋ยวนี้ตากคือแบบตากสองรูปแบบนะครับเนาะนี่มีแบบนี้นะ ตากแบบนี้กับตากแบบแน่นนะ <laughs> พอแล้วครับ พอว่าอันไหนมันจะแห้งเร็วกว่ากันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ฟืนตะกี้นะครับตะกี้นี่เปียกหมดเลยนะครับ เพราะว่าตากแบบนั้นอะตะกี้นะ เปียเนี่ยฟืนฟืนฟืนมามันหนาเนาะครับเนาะก็เลยแบบ ฟืนขึ้นปุ๊บโอ้ตั้งรูปนี่เปียกหมดเลย ผมก็เลย เออให้มันแบบโดนแสงแดดไปก่อนนี่นะ คือฟ้าตั้งรูปนี่มันโดนแสงแดดไปก่อนเพราะมันจุ่มไปหมดเลยครับ เพราะว่าเราหลากตั้งบนนี่ก็คือว่า หลากตั้งบนนี่ก็คือแบบ มันก็ถมไปเตี้ยๆเนี่ย หลากไปถมไปหลากไปถมไป ก็เลยแบบเนี่ยแบบนั้นฮะ <laughs> นี่ก็พอนะครับ โอ้ ตอนนี้นี่ใบหญ้าใบหญ้าเตียนะเพราะว่าอย่างครับ เพราะว่าฮ้อน <laughs> เพราะว่าฮ้อน <laughs> นะครับ มาอยู่อันเนี้ยปืนเก้าหมายมนี่ มะยมมีมีลูกด้วยนะนี่นะวันนั้นผมก็กิน ส้มจำลำนะครับ นี่นะ ไป ไป เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัว ลากันนะครับ เฮียเข้าตาแซบ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ